สวัสดีครับทุกคนพวกผมนะครับติพิษณุ <laughs> กาวันก่อนนะผมก็ ไปภูเก็ตนะ ก็บอกว่าเดี๋ยวไปถึงวัดภูเก็ตเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ ก็ไปถึงวัดภูเก็ตเนี่ยผมมันจริงอะว่าใครทำคลิปอันนี้นะ ก็ทำคลิปเอาไปถึงแต่พอผมไปถึงวันนั้นนะมันขำ นะพอขำบวกกับที่วัดอะเขามีงาน นะผมไปถึงผมก็เจออาจารย์นะเนี่ยนะ ผมก็เจออาจารย์นะข้าไปกราบแกก็บอกแกอ๋อแกก็ โอเคแกจำได้นะแต่ที่เด็กกว่าอีพักในวัดนั่นเลยนะแต่พอเขามีงานอ่ะมันก็จะยุ่ง บวกกับขำ นะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ไม่ได้นอนในวัดนะก็ไปหาที่พักข้างนอก ก็ตอนเช้านะก็ตอนเช้ามาก็ เขามีงานแบบมันตรงกับ งานเดือน10พอดีนะ งานเดือน10พอดี ก็คนก็มาวัดได้เต็มเราก็ได้ทำบุญไหว้เจ้าวันนั้นนะ ไปทำบุญไหว้เจ้าเสร็จแล้วก็ ก็ไม่ได้แบบว่ามีเวลาที่จะอยู่วัดนานนะ ก็เพราะว่าเสร็จตรงนั้นเสร็จก็ มาลาอาจารย์ก็เลยไม่ได้ทำคลิปในวัดเลยไม่ได้พูดคุย ก็ว่าทีเดียวตั้งใจว่าปิวไปถึงอะนะใต้ตอนที่เราอีกเข้าวัดอะนะ มันก็มีความตื่นเต้นนะเนี่ยนะตอนที่ผมไปถึงอะนะจากกว่า30 ปีที่ เราไม่ได้ไปเลยนะก็ตื่นเต้นนะ แต่ก็ไม่ได้คลิปผมมันขำมานะ แล้วก็บวกกับเราก็ไม่รู้ว่า ตอนที่เราไปทำคลิปแต่ว่ามันถ่ายรูปอาจารย์เนี่ยเขาจะ happy ไหมแบบเนี้ยเราไม่ได้บอกเราไม่กล้าที่จะบอกเขาวันนะเราไม่ได้กล้าที่จะบอกเขา ผมก็เลย ไม่ได้ทำ ก็ถึงกับยุ่ง นะคือไม่ยุ่งไม่มันไม่มีเวลาพอไปเล่ไปได้กะ มันไม่มีอารมณ์มีมาแรงแบบว่าเรื่องประมาณนี้นะไปใจงานเราเจอแบบพวก คนที่เขาไปเที่ยวฝรั่งฟิวเล่นะมันก็เลยไม่มีอารมณ์ที่จะแล่งเรื่องแบบนี้นะ ไออะไรแบบนี้นะ ไปลบไปเล่นเกี่ยวบ้านก็ได้อะ นี่ <laughs> ก็มาหนังที่บ้านกันนะก็ที่หนังเดิมๆนะ ที่หนังเดิมๆเดิมๆกับ นะ ก็ นั่นแหละเอาวันนั้นนะเป็นวันแรกนะ วันนั้นนะเป็นวันแรกใน รอบที่30 ปีนะ ที่ผมไม่ได้เหยียบไปเลย นะ จริงๆแล้วมันเราวัน ก็อยากไปเนี่ยนะ อยากไปแต่ด้วยตอนที่เรามานะ ตอนที่เรามาเนี่ยก็ถือว่าเราอย่างเด็กกันนะก็มีความรู้สึกแบบว่า แบบเรา มีความรู้สึกแบบว่าเราก็ เชิงน้อยเนื้อต่ำใจในความที่เราเป็นเด็กกันนะ เพราะว่าชีวิตเด็กวัดเนี่ยนะ ชีวิตเด็กวัดนะ มันก็เราเจอเพื่อนที่แบบว่าดีๆก็เยอะนะแต่คนเดียวที่พยายาม ไม่ได้พยายามความรู้สึกที่ด้วยความเป็นเด็กกันนะเขาก็เด็กเราก็เด็กกันนะมันก็แกล้งไปมั่งยอกไปมั่งแต่บางคนที่เขายอกหรือว่าเขาแกล้งเราเนี่ยเขาไม่ได้คิดไหมว่าคนที่ทุกยอกทุกแกล้งเนี่ยมันจะรู้สึกไม่ดีนะ มันเนี่ยมันก็เลยเป็นความฝังใจที่รู้สึกว่าผมก็เลยขับรถมาถึงนะผมนึกมาตั้งแต่โน้นนะว่า ถ้าเมื่อใดกูไม่ประสบความสำเร็จนะ กูไม่ไปนะ กูไม่ไปวันนี้กูไม่ไปก่อน นะ ก็แต่พอเราลบมาถึงอะนะเราก็ไม่ได้เจ็บใจถึงนะว่าเอ้ยกูลบมาถึงกูต้องทำให้ขยันเรียนเพื่อที่จะประสบความสำเร็จนะเราก็ไม่ปนันแต่แค่เรามีความรู้สึกในจุดนั้นนะมีความรู้สึกว่านั้นนะพอเรามาถึงเราก็ได้ใช้ชีวิตแบบ อีกสังคมหนึ่งนะ อีกสังคมอีกแบบหนึ่งกับสิ่งที่เราอยู่ที่โน่นนะมันก็เลยลืมตรงนั้นไปแหละก็เดี๋ยวก่อนไปก็นะ ก็ยังไม่ได้ไปอยู่นะ ก็เวลามันผ่านไปถึงทราบปีอ๋อแต่ช่วงนั้นนะช่วงนั้นที่ ด้วยที่เราคิดย้อนไปนะ โดยเหตุผลที่ว่าเราคิดแบบนั้นนะ เพราะอะไรเยอะเพราะว่านึงก็ลักๆกันนะ ลักๆก็คือตอนเราอยู่วัดนะเพื่อนแกล้งบ้างนะไอ้มีความทุกข์มันก็มีความทุกข์ไอ้คนดีๆมันก็เยอะนี่นะ โดนหล่อบ้างโดนอะไรบ้างที่รู้สึกว่าเฮ้ยพ่อแม่เราพาเราไปนี่นะ ไปอยู่วัดนะ มันก็ไม่ได้เหมือนยุคปัจจุบันนะเริ่มจากที่ว่าเรา12อย่าง13อย่างนั้นไปอยู่วัดด้วยความสมัยก่อนที่เราเป็นเด็กกันนะด้วยความเด็กมันไม่ได้ มี วุฒิภาวะเร็วเหมือนเด็กเด็กทุกวันนี้นะ แต่ก็ถ้าไม่ก่อนเมืองบุกแก30 ปีแล้วมันก็จะเลื่อนว่าบ้านเราผมว่า ไม่ต่ำแต่10 ปีอะนะ <laughs> เนี่ยมันอันนั้นไม่ต่ำแต่10 ปีถึงพอเราไปถึงเราก็มันเด็กวัดนี่เด็กวัดนะอาจจะโดนรอยขาไปเนี่ยความรู้สึกเราจังหวะที่เราคิดว่านะ ตอนฝึกเราตอนนั้นนะด้วยความที่เราเป็นเด็กกันนะ ก็เลย นะ ทำให้เราไปว่า ไม่อยากไปนะไม่อยากไปนะไม่อยากลบไปแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ อะไรแบบนี้นะ ก็ เวลามันก็ผ่านไปนะแต่พอมาสัก 10 ปีสัก10 ปีที่ผ่านมานี่นะผมก็อีไปแหละนะผมไม่ไปแต่เดี๋ยวจังว่าเดี๋ยวที่เดี๋ยวถ้าให้มีเงินก่อนเดี๋ยวถ้าให้มีเงินก่อน อะไรแบบนี้นะ แต่ก็ แบบว่าเราก็ไม่มีเงินที่แบบว่าเลือสักทีนึงนะไม่ได้มีเงินเลือสักทีนึงที่แบบว่าเฮ้ยตั้ง เดี๋ยว นะไปไหว้อาจารย์นั่นนะ ถึงก็เลยเนี่ยสัก 6-7 วันที่แล้วนะก็ควันถึงอาจารย์นั่นนะ เที่ยวควันถึงอาจารย์ ก็ถึงใจไปเลยนะ แต่ว่า ตอนเด็กนะที่ผมบอกว่า เราแบบว่าถ้าไม่ประสบความสำเร็จอ่ะเราไม่ไปก่อนนะ ก็ถามว่าผมประสบความสำเร็จเรื่องการทำงานเรื่องการมีเงินหรือไม่ผมก็บอกว่า ก็ไม่นะผมไม่รวยที่นะผมไม่รวยที่แต่สิ่งที่ว่าผมแรงในเต็มปากนะ ผมแรงในเต็มปากก็คือหนึ่ง คือเราอะเป็นคนดีนะ สิ่งที่เราคิดที่เราทำเนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ แกเราไม่รวยนะ ผมก็มีคือเรายืนยัดตรงนั้นมานะผมก็คิดว่าคนที่ว่าเขาคง คนใหญ่ๆคนเนี้ย แกเราเป็นคนดีเนี่ยผมว่ามันกระสุดแหละนะ เลี้ยงครอบครัวได้ผมว่ามันกระสุดแหละที่เหลือเนี่ยอยู่ที่เป้าหมายของชีวิตของแต่ละคนว่าไหวว่างกันไหว แบบไหนนะ เราไปเราก็ไม่อายนะ ไม่ได้อายบอกว่ามันแต่ความคิดไอ้นั่นคือความคิดตอนเด็กกันนะเป็นความคิดตอนความน้อยเนี่ยทำใจตอนเด็ก นะ นี่ก็ไปก็เจออาจารย์ยังกระทั่งเราก็บอกปกติอะนะ เราก็บอกปกติว่าเราเนี่ยก็ทำอะไรอยู่กันเนาะวันนี้เขาก็ตั้มนะ มันผมถามมันเนี่ยผมมาเจอเพื่อนเฮ้ยเป็นปื้อมั้งวะเจอเพื่อนทำไรวะมั้งวังนี้มีลูกกี่คนแล้วมันก็เป็นการทักทายปราศัยกันนะ นะ ก็คือประมาณนี้ก็ไปก็นะเจออาจารย์นะอาจารย์ก็แก่แล้วเลยก็80ว่าแต่ก็ถือว่ายังแข็งแรงดี นะวัดก็ มันจะมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นแล้วก็สิ่งที่ ยังอยู่ ก็ยังอยู่นะ กุฏิที่เราเคยนอน ที่แบบเขาสร้างมานานๆนะ เตาไรแบบเตาเผาศพนะเตาศพก็ สร้างอะไรประมาณ2513ก็ยังอยู่เขาสร้างเตาเผาศพไหมนะ เมนนะเมนที่เผาศพไหมมันก็อยู่ติดกันแต่อันเก่าก็ยังมีอันไม่ก็สร้างไว้มาแล้ว ก็ถือว่า ยังอนุรักษ์ของเก่าๆที่แบบว่ามัน อันนี้คงจะเป็น วิสัยทัศน์ของเจ้าอาวาสเขาอะนะ กา วัดที่ผมไปอยู่นี่ก็ชื่อวัด อนามัยเกษมนะบางเทานะอำเภอตะลังก็จะเป็นหมู่3นะ นะ ก็ นะ เราก็ ที่แรงเรื่องนี้นะจริงๆนะแรงที่แรงเรื่องนี้นะ จริงเราก็อยากแรงว่าบางที การใช้ชีวิตนะ ว่าการใช้ชีวิตนะ ว่างเราแบบว่าว่างเรา อีคิดได้นะถึงว่างเราได้ทำ นะหรือว่างเราอีทำได้อะนะ ทุกอย่างมันมีองค์ประกอบอยู่นะมีองค์ประกอบมากมายนะ นะตั้งแต่ เราตีตอนนั้นผม15นะ ผมอายุ15ก็ลบมาตอนนี้46นะ มันก็ผ่านเวลามันนานนะ ผ่านเวลามานานถือว่านานนะ บางอย่างเนี่ย เราได้เลยจากเวลาตรงนั้นเนี่ย มากนะมันทุกอย่างเนี่ยผมไปเป็นเด็กวัดนะ ตอนเด็กๆเนี่ยผมก็คิดในสิ่งดีๆแหละกับสิ่งที่เราเจอแบบเด็กๆมันตีแรงกันนะ นะ เราก็เจอสิ่งดีๆแหละก็สิ่งที่ เป็นความคิดแบบน้อยๆใจแบบเด็กๆนะ แต่พอว่า วุฒิเรามาขึ้นอายุเรามาขึ้นนะผมย้อนลบไป นะผมย้อนลบไป คิดนะเนี่ยการที่ผมเป็นเด็กวัดเนี่ยผมได้อะไรเยอะผมได้อะไรเยอะเลยนะ อันนึงที่ได้เป็นอันดับแรกเลยที่เห็นนะคือมันเราซึมซับนะ ซึมซับคำสั่งสอนของศาสนาโดยที่ว่าบางทีตอนที่เราเป็นเด็กนะตอนเป็นเด็กวัดอาจารย์ก็ไม่ได้เคร่งครัดในการที่ว่าให้เราอ่านหนังสือเลยนะแต่เราก็ได้ยินที่วัดเนี่ยเขาจะเปิดพวก การเทศอะไรแบบนี้เนี่ยนะ จะบ่อยครั้งทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันก็เลยแบบว่าได้ยินเข้ามาเองบ้างอะไรเองบ้างอาจจะอ่านหนังสือตั้งอยู่เราก็ได้อ่านบ้างไปสวดมนต์ไปบ้างอะไรหรืออย่างนะมันก็เลยซึมซับนะความจริงว่านะซึมซับความจริงของชีวิตนะการเข้าใจธรรมะในระดับหนึ่งนะ มันก็เลยคอยแบบว่าพอผมคิดได้นะเนี่ยผมก็จ่ายตรงนี้นะ ในการที่จะดำเนินชีวิตนะนี่คือสิ่งที่เราได้นะ ได้ความอดทนนะ ความอดทน แล้วก็ ก็เรียกอะไรวะ ความอดทน แล้วก็มีระเบียบวินัยนะเพราะว่าการที่เราอยู่ตรงเนี้ยนะมันจะต้องมีหลักเกณฑ์ในการ ต้องมีระเบียบวินัยอย่างที่นะต้องไปบิณฑบาตบ้างอะไรแบบนี้นะมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะเรามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะเขาก็มีหน้าที่ของเราไปกวาดหญ้าบ้างอะไรแบบนี้รดน้ำต้นไม้นะยื่นบาตรที่ต้องทุกวันอยู่แล้วที่เหลือก็อยู่ที่ว่านะปลาจะใช้งานไปตามเวลานะพอประมาณก็ว่ากันไปนะ ก็เนี่ยพอเรา มันจะได้มาเยอะนะ มาส่งผลจนถึง ในชีวิตปัจจุบันนั่นนะ แต่ก็ เมื่อก่อนนะแต่ว่าตอนเมื่อก่อนที่ผมลบมาบ้านนะบ่อยบ่อยครั้งเลยนะ บ่อยครั้งตอนเมื่อก่อนนะตอนที่เราเป็นเด็กกันนะลบมาใหม่ๆนะเราก็มีปมมาได้ไงนะมีปมคิดว่าเอ้ย พ่อแม่ที่บ้านก็ไม่ได้แยกทางกันไม่ได้ลำบากอะใส่ต้องพากูไปทิ้งในวัดกันวะ ใส่ต้องพากูไปทิ้งในวัดกันวะ ถึงอะไรก็เราคิดแบบนี้จริงๆนะเรามาถึงบางทีก็ บนแก่บ้าน บนกับพ่อบนกับแม่นะก็บนบางทีก็พ่อแม่น่าให้ไปกันเลยนะว่าเฮ้ยเราเต้นไม่ได้รู้ว่าผมทุกแกงปนโนปนนี้ไปอยู่ในวัดปนโนปนนี้ นะโดนบางทีเราเป็นผมเฮ้ยใจพ่อแม่ก็พาเราไป ทิ้งไว้ด้วยที่ว่าเราก็ไม่ได้ลำบากนะไม่ได้อยากจนนะยังมีบ้านบูยังมีสมบัติที่ได้ กินได้จ่ายอยู่พ่อแม่ก็ทำงานนะด้วยความที่เราเป็นเด็กกันนะ การแล่งไป แล่งบ่อยมาก่อนนะเป็นความรู้สึกที่ผมรู้สึกเนี่ยรู้สึกแบบ ถ้าตามภาษาเด็กเราก็เจ็บใจนะเจ็บใจโอ้ยใจว่าสงสัยอยู่ใจว่าใจว่าแต่พ่อแม่เขาคงจะอึ้งอะนะอึ้งกับที่เราแรงเขาก็คงไม่ได้บอกอะนะ เขาคงคิดว่าเราอยู่บ้านอะนะแต่ผม ญาติเคยบอกเลยญาติเคยบอกว่า เดี๋ยวแป๊บนะลูกเดี๋ยวพ่อทำคลิปแป๊บหนึ่งนะลูกนะพ่อทำคลิปแป๊บนะ หนูนั่งเล่นไปก่อนนะลูกนะ นั่งเล่นไปก่อน มัน เดี๋ยวจูนก่อน <laughs> จูนก่อนบอกนี้ลืม นะ ครับเนี่ยญาติเคยบอกว่าเอ้ยวันก่อนนะมึงแรงเนี่ยป่าหน้าให้เลยนะ ตอนที่เราเป็นเด็กนะนี่เราให้ฟังว่าตอนที่เราเป็นเด็กกันนะ แต่เราก็ แต่เพื่อแรงแล้วแต่ก็เพิ่งมาคิดได้ตอนที่เราโตแล้วนะ เพิ่งมาคิดได้ตอนที่เราโตแล้วนะ ก็ต้องขอบคุณนะที่ว่าต้องขอบคุณนะผมมันการใจเยอะของผมตอนเนี้ยผมจะมองเป็นสองด้านตลอดอันนี้ลบนะอันนี้บวกนะ อะไรเนี้ยความคิดลบๆก็โอเคอันนั้นมันผ่านมาแล้วนะ แต่เนี้ยสิ่งที่ผมได้ก็ผมมาคิดบวกไป คิดบวก คิดบวกตลอดนะผม พอสิ่งที่เราได้รับตอนที่เราอยู่กันนั้นที่เราได้มีวิถีชีวิตแบบนั้นเนี่ยมันคอย มันถือว่ามันเป็นเมล็ดพันธุ์นะ นะเป็นเมล็ดพันธุ์ดีๆเลย
กินน้ำมันให้หมดได้ไหม
หนูจะเล่นขวดเหรอลูก เนี่ยบางที นะ นี่ก็ถือว่าเป็นชีวิต นะกาต้องขอบคุณ พ่อแม่ขอบคุณนะครูบาอาจารย์ นะขอบคุณวัดขอบคุณทุกอย่างแม้กระทั่งความดีความเลวนะ ขอบคุณเลยนะที่ทำให้เราผ่านมาจนนี่แหละเรามานั่งคิดเรามานั่งพูดนะ ไอ้ที่เราแรงเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้จะดาราเลยนะพอมันไป เหมือนกันการสัมผัสเนี่ยมันจะมีสัมผัสกับดาราหรือว่าแต่เราอ่ะไม่ได้ถึงงั้นเลยแค่เราอยากเหลามุมมองนะ เอามุมมองของคิดว่าว่างคนนี้ คิดได้นะ ว่างอีได้ทำเหลา แล้วว่างประสบความสำเร็จเนี่ยทุกอย่าง มันใช้เวลาแล้วก็จ่ายประสบการณ์นะ จ่ายสิ่งแวดล้อมทุกอย่างนะ จ่ายแรงขับเคลื่อนนะทุกอย่างเลยว่าเราได้มีพลังได้ยืนได้สู้กับชีวิตได้มีเป้าหมายชีวิต นะ ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องราว นะมันเป็นเรื่องราว มันเป็นเรื่องราวที่ผมมองกลับไปแล้วมันก็ ผมว่ามันมีความสุขมากกว่านะไอ้เรื่องที่เรามีความสุขตอนเด็กกันนะ มันแก่เว็บก็ไปก็คืออ๋อมันปานนั้นนะแต่เราเข้าใจของชีวิตนะ ด้วยความที่ว่าเราเจอนะด้วยความที่ เพื่อนก็เป็นเด็กไอ้เราก็เป็นเด็ก นะแต่มันก็ไม่ผิดหรอก ที่เรามีความน้อยเนื้อต่ำใจแบบเด็กๆกันนะ แต่บอกว่าเราโตขึ้นเราก็จะได้เข้าใจ นะ กา ภูเก็ต เปลี่ยนไปเยอะนะเปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปมากเลยแหละ มากเลยนะเปลี่ยนความเจริญนะอย่างลึกๆอ่ะผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าที่เราเห็นความเปลี่ยนของบ้านเมืองเมื่อก่อนมันเจริญตอนที่ว่าเราเป็นเด็กกันนะ ผมว่าไม่ต่ำแต่10 ปี ไม่ต่ำแต่10 ปีที่ว่าบ้านเมืองเขาเจริญตอนที่ปี35 36กันนะ ที่เรามาเนี่ยคือมันเจริญห่างจากถุงส่งมาเรานครเนี่ยผมว่าไม่ต่ำแต่10 ปีนะ ถึงผมมาทุกวันนี้แล้ว กะพีคแต่ว่าพีคอะนะ นะ พีคหลังโควิดมานี่ผมในบ้านเมืองที่เราขับรถผ่านนะ แต่ว่าเมื่อก่อนนะผมไปภูเก็ตมันจะที่ผมเห็นนะนั่นคือฝรั่งแต่อีประเทศไหนมั่งเราไม่รู้นะฝรั่งกับญี่ปุ่นมากนะแต่ผมไปเที่ยวเนี้ย ฝรั่งก็อย่างเยอะแหละกับคนจีนเยอะ นะ คนจีนก็เยอะแต่ญี่ปุ่นน่ะที่เราขับรถผ่านเราไปป่าตองมาเลยอะ ผมเหมือนจะไม่เห็นนะ เพราะว่าคนจีนกับคนญี่ปุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะโดยรูปลักษณ์โดยอะไรนี่นะ อาจจะเก๋ก้าวไกลๆกัน นะแต่มันจะไม่เหมือนกัน นะอันนี้เราก็สังเกตเฉยๆนะ นะ กาตอนนี้ก็แรงบางทีเผื่ออะไรอ่ะ เผื่อหนังฟังเลยอ๋อชีวิตเนี่ยมันมีอะไรที่เยอะนะ นะคิดบวกไว้ นะทุกอย่างคิดบวกหาตัวเองหาตัวตนตามตัวเองตลอดนะ ว่าชีวิตเนี่ยมัน กูต้องเกิดมาทำอะไรวะ นะเราต้องการอะไรวะเราดำเนิน นะชีวิตไปเป็นปลือวะ เออ นะ เพื่อที่จะมีความทุกข์ให้น้อยที่สุดนะ ความทุกข์ทุกคนจะจบแรงถึงความสุขนะ เออนะพอเรามีความสุขเราผ่านมาเร็ว ในอุดมคติของผมจริงๆนะผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ย มันต้องว่างเปล่า นะพอเรามีความสุขเราก็วิ่งหาเรื่องว่าสุขสุข มันกระฉายเนี่ยนะแต่เราวิ่งหาความสุขแต่ถ้าเมื่อไรเราทำให้ชีวิตเราว่างเปล่านะ เจอความทุกข์เราก็เฉยๆเจอความทุกข์เราก็เฉยๆทุกอย่างนี่มัน จะว่างเปล่าแล้วมันจะไม่เกิดความทุกข์นะความรู้สึกผมมันนะ แต่มันความว่างเปล่านี้เนี่ยผมความคิดผมว่า ความว่างเปล่านี้เนี่ยในความคิดผมคิดว่ามันเป็นความสุขที่เป็นความสุขอะนะความว่างเปล่าเนี่ย ไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่อะไรนะเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยนี่คือ ความสุขที่ชัดเจนของชีวิตนะ กา วันนี้ นะ ไปกันก่อน ไปลาวนี่ เออกา คอยว่ากันลาว ครับผมสวัสดีครับ